ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมมิก วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox อันแดงครับผมครั้งนี้ ผมรู้วิธีการเล่นหมดแล้วนะครับผม แต่มันมีอัปเดตใหม่หลายๆคนยังไม่รู้ว่าอัปเดตมันคืออะไร ที่แน่ๆคือ ปืน หลายๆคนคิดว่างงว่าคือปืนมันคือปืนอะไร มันคือปืนนี้นะผมวันนี้ ปืนเนี่ยมันจะมีการสับด้วยนะผมมีการสับหลอกสับถุยสับหลอกไม่ใช่กับบอลบ้วยสับปืนนะผมเนี่ยดูนะเนี่ยสังเกตทางขวานะ นี่มันจะเด้งสวย มันไม่ได้เหมือนภาคก่อนๆที่มันไม่มีอะไรเลยไม่มี detail ไม่มีการชักปืนอะไรแบบเนี้ย นี่ แต่การชักก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่ที่นี่คือปรับเปลี่ยนใหม่หมด นี่ AK ก็เหมือนกัน AK ก็เหมือนกันสังเกตทางขวา นะครับ เข้าใจด้วยนะผม แล้วก็ปืนนี้จากที่มันไม่ขยับอะไรเลยนี่มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว ปืนมันจะเด้งเข้าใส่หน้าเรานะผม พอเวลาหมดแม็กก็จะประมาณนี่นะผมแต่การชักก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่มีเสียงมาใหม่นะผม นี่ปืนนี้จะขยับจะไม่ขยับอะไรเลย นี่มีชักแล้วนะ ว้าว แล้วก็ฝากไปถึงช่องอะไรนะ ช่องเทพเจ้าคอยอ่ะผมไม่รู้ช่องผมไม่ค่อยรู้ชื่อช่องพี่แกเท่าไหร่นะ ซึ่งช่องพี่แกเนี่ยยังไม่รู้ว่าอัปเดตคืออะไรนะแป๊บเดียวอัปเดตมาแป๊บเดียวอัปเดตมาผมก็เป็นเหมือนกันนะผมแต่ผมจับสังเกตได้ฝากไปถึงช่องพี่ข่อยด้วยนะผมก็บอกไปด้วยว่า detail ปืนใหม่อ่ะใครที่เป็นแฟนๆผมอย่างผมเนี่ยแหละไปบอกพี่ข่อยว่า อัปเดตใหม่ก็คือการชักปืนมี detail ปืนใหม่มี detail ปืนมี detail ใหม่แล้วก็ การชักโหลดที่มีเสียงไม่เหมือนกันนะครับผม นี่อ่ะดูดิปืนนี้ เนี่ยเสียงมันเปลี่ยนไปเลย โอเคไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า โอเค ว้าว <laughs> ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม อยู่ที่นี่ ฉันก็มีกระเป๋า ฉันก็มีกระเป๋าเฮ้ยอัปเดตใหม่มีเตียงนอน ขออนุญาตนะทุกคนเช็คบุก ฉันเป็นคนยูทูบเบอร์ น้องเคยมีเกิดตา โอเคเปิดประตูออกไป แต่ว่าอันนี้มันน่าจะละเมิดกฎ YouTube หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่ามันมีเลือดสาดนะ ก็ต้องขอทาง YouTube ด้วยนะผม คลิปอาจจะติดเรทได้นะผมเพราะเกมนี้มีเนื้อหารุนแรงมาก ดูดิ เนื้อหารุนแรงมาก ไม่รู้เหมือนกันนะ YouTube ผมไม่รู้นะ มีเนื้อหารุนแรงมากอันเนี้ย ไม่รู้อะแต่หลายๆช่องเขายังไงอะ เขาไม่เบลอเลือดนะแต่ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าติดแดงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าติดเรทหรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะไม่ติดเรทนะเพราะมันเป็นเกม มันน่าจะเป็นเกมนะและลูกโม่จ้ะที่มันไม่ขยับอะไรเลย มันขยับหัวแล้วนะมันขยับหัวมันแล้วนะ นะผม อ่ะฝึกความแม่นปืนหน่อย มาสิ อุ้ยไม่โดน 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 อุ้ยไม่โดนอุ้ยโดนแล้ว โอเค นี่เนื้อหามันรุนแรงอะนะ ใน YouTube นะผมไม่รู้นะมันเป็นเกม จากระยะไกล ประมาณตรงนี้ สวัสดีครับ อุ้ย ไม่ใช่ควร เอือ แล้วตรงนี้มันคืออะไรฉันขอทีประตูไปเลยไปท่อ แล้วผมไม่มีอัปเดตอะไรเยอะมาก จะกำลังขอเลือกเจ้า แล้วปืนนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะผมไปลองทดลองมาแล้ว แต่นี่กันเนี่ยหัวขยับแล้วนะ นี่หัวขยับแล้ว แล้วก็ ลูกซอง ยังไม่ได้ลองอันนี้เลย เสียงเปลี่ยน มีเสียงตกด้วย มีเสียงรายละเอียดด้วยอ่ะ ดีมากๆเลย มีเสียงตกพื้นด้วยนะ แล้วก็ sniper แล้วก็เสียงเปลี่ยนนะ อันนี้เสียงไม่เปลี่ยน อันนี้อัปเดตนี้ถือว่าดีมาก โอเค ตัวไป ปืนเข้าไปดีๆก็ได้ ว้าว มียา เฮ้ย มีหน้ากากด้วย <laughs> ชักเหมือนเดิม แต่ที่แน่ๆ แต่จะมีอะไรมั่งก็ไม่รู้ เรามันหนีคนนี้ดีกว่า
How to beatbox with a little bit of yeah. Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of yeah.
เขาไม่มีทางจับผมได้หรอก
Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of yeah. Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of Hello, this is your former President Barack.
โอเค ตอนนี้เราก็ทำอะไรได้
Yeah. Hello, this is your former president. With a little bit of
ตาย ผมเพิ่งดาวน์โหลดมานะ เพราะเมื่อกี้ผมไม่รู้วิธีการปิดไมค์อะ เพราะเข้าเกมมาเขาไม่เขาให้ปิดไมค์เลยไง โอ้โห ก็เราต้องปีนขึ้นไปสูงๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยหอแท้งนี้เหมือนจะขึ้นไปได้นะ เอาชิปเว้นบังไม่เป็นไร
Yeah.
จะไม่ได้รีวิวหอแท้งเพราะไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละ
And I just want to tell you I know how to beatbox. A little bit of
มาแล้วมาแล้ว
yeah. Hello, this is your former president.
เนี่ย
Yeah.
อย่าบักหน้านะ
Former President Barack Obama, And I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of.
อาวุธ
Hello, this is your former President Barack Obama.
โอ้โหแล้วมากันระยะประชิดเลย
A little bit of. Yeah.
ใจเย็นบารัก
President Barack Obama.
ไม่ใช่บารักตัวจอซีน่าสิเออจอซีน่า
Yeah.
จอใจเย็น
Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of. Yeah.
เข้ามาไม่ได้หรอก
This is your former President
เข้ามาไม่ได้หรอก
And I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of.
เอือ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 ใจเย็นกูยอมตายดีกว่าเอือเอือเอือตายหนีหนีจอซีน่าดีกว่า ก่อนจบคลิป ว้าใจเย็นเอือตายเอือ มันจะคลิปนี้จะออกไปดังไปแต่เพราะว่าจอซีน่าเนี่ยหรือใครก็ไม่รู้เฮ้ยมาแล้วเสียงเฮ้ย เห็นใน Garry's Mod มันทะลุได้นะ แต่ภาคนี้ทะลุไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเก็บขนลุกเลยเนี่ย โอ้โห แล้วมาโคตรเยอะ โอ้โห แล้วมาโคตรเยอะ เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย แล้วประตูปิด เฮ้ย เออตาย ตายเพราะเจ้าสีหน้านั่นนะ โอ้ ตาย คลิปนี้จะใช้เวลาตัดกี่นาที โอ้โห
Barack Obama, and I just want to tell you I know how to beatbox. And I just want to tell you I know how to
โอ้โห โอ้โห ใจเย็นๆ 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 โอ้ย เกมโคตรกระตุก โอ้โห ใส่จอซีน่ะ ไปหมดแล้วกู โอ้ บาระ เออ แป๊บนึงนะ กูขอตัวนี้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย มันจะมาละ โอ้โห แล้วมาโคตรกระตุก หนีไปข้างบนดีกว่า โอ้ยแล้วจะตามหลอกหลอนอะไรกันนักกันหนา เอาละ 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 กระตุก กระตุก เฮ้ย กระตุก ค้าง เรียบร้อย เรียบร้อย ค้างแล้ว โอ้ย ไม่น่าเสกมาเยอะเลย โอเค เดี๋ยวต้องขอจบเกมเพียงเท่านี้กัน ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม บ๊ายบาย <laughs> ค้างอะ ค้างจริงเนี่ย กดอะไรไม่ได้เลย กดไปก็ค้างตลอดเวลาเลยเนี่ย เออ เลื่อนอะไรไม่ได้แล้ว เออ ไปดีกว่า บ๊ายบายนะครับทุกคน